Mitsubishi Triton Double Cab Athlete ค่ะ ชุดแต่ง Athlete จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง สองพันสี่ร้อยซีซีกระบะออโต้ four wheel drive ค่าขนย้าย สองพัน กว่าบาทนะคะ ตรวจสอบราค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย สามแสนแปดหมื่น บาท
เรียนเชิญ
อ่ะสามไปศูนย์มาแล้วขอบคุณมากค่ะวิ่งราคามาเลยคุณลูกค้าสู้ได้สู้มาขยับราคาได้สามไปศูนย์สามไปศูนย์ไปต่อไหมคะสองพันสี่พันสามไปสี่สามไปสี่ไปต่อไหมคะหกพันแปดพันสามพันแปดไปต่อไหมคะไม่คะไม่คะสามพันแปดราคาตอนนี้สู้ต่อสู้ใหม่สามราคาสูงก็สองสามเจ็ดก็หมื่นสองพันไปต่อก็ได้สามพันสองสี่พันหกพันสามเจ็ดก็หมื่นหกพันแปดพันราคาแปดพันราคาไปต่อก็ได้เลยชนะก็สี่แสนแล้วค่ะสี่สมบัติไปต่อไหมคะไม่คะไม่คะสี่สมบัติสองพันสี่พันสี่แสนสี่พันบาทไปต่อไหมคะไม่คะไม่คะสี่แสนสี่พันหกพันแปดพันสี่แสนแปดพันบาทไปต่อก็ได้เลยชนะก็สี่แสนแปดพันบาทมากกว่าฉันค่ะสี่แปดพันไปต่อไหมคะไม่คะไม่คะสี่แสนแปดพันบาทหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่หนึ่งสองไปต่อก็ได้เลยชนะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันหกพันสี่หนึ่งหกไปต่อกันไหมสู้ได้ตามได้สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดพันสองศูนย์สี่หนึ่งศูนย์นะคะไปต่อสู้ต่อกดเลยสี่สองพันสองพันสี่พันราคาสี่แสนสองหมื่นสี่พันไปต่อไหมคะไม่คะไม่คะหกพันแปดพันราคาไปต่อ ตอนนี้ราคาอยู่ที่สี่แสนสองหมื่นสองพัน มากกว่านี้ฉันได้สี่พันหกพันราคาไปต่อสี่แสนหกไปต่อไหมคะไม่คะไม่คะสี่แสนสามหมื่นหกพันออนไลน์ไปต่อกดเลยสี่แสนหกไปต่อไหมคะสี่แสนสามหมื่นหกพันสี่แสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแปดสามแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์ราคาไปต่อตอนนี้ราคาอยู่ที่สี่แสนสี่หมื่นบาทมากกว่าฉันค่ะสี่แสนสี่หมื่นบาทสี่แสนสี่หมื่นนับหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นนับสองสองพันสี่พันราคาไปต่อกดเลยกดเลยกดเลยสี่แสนสี่หมื่นสี่พันหกพันแปดพันสี่สิบแปดไปต่อไหมคะเรียนเชิญนะคะสี่สิบแปดสี่สิบแปดห้าศูนย์ห้าสองสี่ห้าสองราคาไปต่อสุดต่อกดเลยสี่พันหกพันสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดพันหกศูนย์สี่หกศูนย์ราคาไปต่อสุดต่อกดเลยกดเลยกดเลยสี่แสนหกหมื่นบาทสองพันสี่พันสี่หกสี่ไปต่อกันไหมสุดได้กดเลยสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันไปต่อกดเลยกดเลยกดเลยสี่หกสี่สี่หกสี่สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันแปดพันราคามาต่อกดเลยสี่หกแปดไปต่อไหมคะสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสองแล้วค่ะสี่สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองให้มากกว่าราคาที่เชิญได้สู้ต่อไปต่อกันได้สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันลูกค้าออนไลน์สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทนับ
นับหนึ่ง นับหนึ่ง ไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ต่อราคาที่ราคาสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทลูกค้าออนไลน์สามศูนย์ศูนย์สามสามสามศูนย์ศูนย์สามสามประมูลได้ไปสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะถัดมา